ลุงอ่ะนบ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 มือหลานบสบายดีป้าลุงเนี่ยมาสิ มาเชิงกล้องพี่เออป้าก้อนอันนี้ อ้าว สบาย พูดเรียกกล้องสบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุง กินข้าวน้ำมะนาวเด้อ ป้อนข้าวคนก่อน ตื่นแต่นอนแล้วก็อาบน้ำให้ กินยังยายถาม กินไข่ว่าสัน ฮะ กินไข่มาน่ากินไข่ ท่านเสียกินหมี่เพิ่นก็กินหมี่ เมื่อคืนนะหันแม่มอนลวกอันเส้นมีอันเส้นขาวนะให้เพิ่นเพิ่นแล้วเพิ่นเลยกินแบบนั้นว่าซั่นซะเพิ่นเลือกที่ว่าเอามาใส่ผ้ามือน่ะบ่แม่นว่าฮ้อนดอก อยากเบิ่งว่ามันมีเส้นขาวบ่ในผ้ามือเพิ่นหั่น สิได้หยิบออก <laughs> เออเอ้ยเก่งหลายซ้ำเซยซ้ำเซยซ้ำเซยอ่ะซ้ำเซยแบบสมมุติซ้ำเซยซ้ำเซยซ้ำเซยหวัดดีป้าลุงเออ <laughs> นอนน้ำยาย คืนนี้นอนน้ำยาย นอน นอนเด็กอยู่ได้เมื่อคืนนี่สี่ทุ่มนอนคืนนี่นะ นี่ก็ไปเตรียมมันนะให้เนาะ ไปเตรียมน้ำ อันนี้ก็กินเดี๋ยวได้ค่ะมันเย็นมันก็บ่แซ่บคือกันได้นี่ก็ได้ นอนน้ำยายเดี๋ยวมันคือสดแจ้งบ่ได้ตื่น สบาย อยู่น้ำพ่อแม่เนี่ยเรายากนะ อยู่น้ำพ่อแม่ <coughs> น้ำพ่อแม่เนี่ยอยากแอบ นี่แม่มอนบ่ให้เบิ่งโทรศัพท์บ่ให้เบิ่งเทปเล็ตเลย เสื่องเมียน สากไว้แล้วเต็มร้อยแล้วเสื่องเมียนบ่ให้เพิ่นเห็นตื่นมาเพิ่นบ่เห็นแล้วเพิ่นก็นั่งเซ้ยแบบ โอ้ยบ่รู้บ่ดี ว่าซั่นซะ คันแม่มอนเลี้ยงแม่มอนสิพาดินเลยบ่ให้เบิ่งเลย ให้เบิ่งเนี่ยมันบ่กินเขา มันยันเคิกอะ เบิ่งน่ะ อยากก็อดเอา ต้องอยากเบิ่งเด้ นี่บ่ได้เบิ่งเลยถามกินข้าวแล้วตื่นมาน่ะ พวกมันท้องตบท้อง ตบท้องนี่ได้หิวข้าวบ่บ่ยายวะ กินหยังกินไข่เพิ่นว่า ยายเป็นเว้าได้ กินไข่ว่ะ แซ่บบ่ แซ่บบ่เบิ่ง แซ่บ มะนาวคนสวย เห็นบ่งามมันก็จะเห็นเจ้าเองนะงามบ่ล่ะสวยไหม สวยไหม มะนาวคนสวยไหม สวยวะนี่ สวย พูด พูดนี่ อะไรไม่พูดเลย ไม่น่ารักเลย อืม ไม่พูดไม่น่ารักเลย บอกเป็นมดบ่เป็นเพิ่นบ่เป็นเว้า เพิ่นข่อยบ่อยากเว้าก็บอกข่อยก็บ่เว้าคันข่อยบ่อยากเว้าว่าซั่นซะอืม คันข่อยอยากเว้าน่ะข่อยเว้าเบิดบ่เพิ่นอยากเว้านะ เอากิน โอ้ยอย่าบายแบบนั้น เปื้อนน้ำมัน ไม่เอา เดี๋ยวไม่ซักให้เขาจะกินกิโลนะ จับเอาเลย จับกินเลย นี่จับกินเลย
อืม อืม
อิ่มแล้ว โอ้จุกท้องอิ่มแล้ว
โอ้ย โอ้ย โอ้ยไอ
จุกท้องอิ่มแล้ว
อืมอืม
เนี่ย
อืม อืม
เอา
อืม
อืมกินอะไรตัวยาว มามาบายมาบายลงมา
ไปเลย
เอา คลิปนี้ก็ลาเด้อ โอเคบายบายมาหน้าบายบายไหมลูก บาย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  บายบาย เอาเท่านี้บายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย บายบาย